ครับผม มาพ้อเห็ดปวกตาบเนาะครับ พู้นครับ สองจูมครับผม จูมมันกำลังออกเนาะครับ นี่ครับ มาเดี๋ยวสิพาเก็บครับผม
ไอ้เพิ่นยังแนมเห็นอยู่ เห็ดปวกอันนี้ก็ได้ตัวนี่ เฮ้ย ดอกเดียวอิ่มนะครับ ดอกเดียวอิ่มเลย
จูมเพิ่นครับ มาครับ สิพาไปเบิ่งอีกสองจูมใหญ่ๆ เนาะครับ ดอกเดียวเต็มกะต่าครับผม นี่ครับ อีกดอกหนึ่งยังเหลือครับ นี่ จูมอวบๆ ครับผม มันมืดเนาะครับ ฝนตก บ่าวคอมก็เลยเพิ่มแสงโทรศัพท์ขึ้นครับ ก็สิเหลื่อมแหน่จักหน่อย นี่ครับ สองดอก ดอกนี้หลุดแล้วครับ นี่ครับ กำลังงามๆ ครับผม สองจูม เห็ดชนิดนี้สิออกซุมื้อเนาะครับ คันเฮามาจอบเอาจั่งซี้ เฮาก็สิได้ซุมื้อครับผม นี่ครับ บ่าวคอมพ้อแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวบ่าวคอมพามาจอบซุมื้อครับ นี่ครับผม นี่ครับ เห็ดปวกไฟดอกหนึ่งครับผม จั่งจิ้มแล้วคือบ่ออกเนาะ นี่ครับ เขากลนเอาครับผม เหลือขี้เก่าไว้สองดอกครับ ขาใหญ่ๆ ครับ หักเอาเลย นี่ครับ เห็ดปวกดอกเดียวครับ หรือว่าเห็ดปวกขี้ไก่เนาะครับ นี่ครับ พ้ออีกแล้วสองดอกครับผม ปวกขี้ไก่หรือว่าปวกดอกเดียวครับ ส่วนมากสิออกหม่องละดอก คือไก่ขี้เนาะครับ หม่องนี้ได้สามดอก พ้ออีกแล้วครับ ครับ พ้ออีกแล้วสองดอกครับผม อุ้ยครับ ของแซ่บครับผม เดี๋ยวจะมาอยู่ต่ำเลยครับ ปวกงามๆ ครับผม ผีพวน หวานๆ ครับผม มาครับ ดอกกำลังงามๆ ครับผม ผมบ่าวคอมมาพ้อเห็ดปวกไฟครับผม นี่ครับ อุ้ย เฒ่าถิ่มแบบหลายครับผม พูน พูนครับ เฒ่าถิ่มแบบ อุ้ย เฒ่าหลายแฮงวะ แบบบ่าวคอมเก็บเอาบ่ได้เนาะครับ บัดบ่าวคอมก็เลยเบี่ยนมาอีกฝั่งโพนมาเห็นอีกเนาะครับ นี่ นี่ครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ แต่ว่าเฒ่าถิ่มเบิดครับ โอ้ย นั่นเบี่ยงโพนข้างนั่นครับ นั่นครับ แบบแดงเต็มเลยครับ แต่ว่าเพิ่นเฒ่าเนาะครับผม บ่าวคอมเก็บเอาบ่ได้ นี่ครับ ตัวนี้ยังงามอยู่ครับผม นี่ครับ พี่ครับ โอ้ย เฒ่าถิ่ม คันแม่นบ่าวคอมมาพ้อแต่มื้อวานนะครับ เอาบ่ได้แล้ว นี่ครับ อันนี้ก็ยังใส่ได้ พู้นครับ แม่นเบิดเลย นั่นครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับ เฒ่าถิ่มไปแล้ว ครับผม บ่าวคอมมาพ้อเห็ดเผิ้งนาอัดครับผม นี่ครับผม บ่าวคอมพ้อเห็ดเขาไข่ใหญ่ครับผม นี่ครับ ดอกน้อยอีกดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งครับ เผิ้งนกยูงครับ เห็ดนาอัดเนาะครับผม